ใน Blackwater Pass ของเมือง Belobog นะครับ เราจะได้พบกับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่งที่ชื่อว่า Cyrille เธอจะจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองแทบไม่ได้เลย และบอกว่าเธอสบายดีตราบใดที่ยังเชื่อฟังคนนั้นอยู่ เธอเนี่ยจะไม่ยอมบอกว่าคนนั้นคือใคร เพียงแต่ยืนยันว่าไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่ครอบครัว แต่เป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับเธอ เธอเคยพยายามหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้แล้ว แต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางออกไปได้ รอบตัวเธอเนี่ยจะเต็มไปด้วยกล่องปริศนาครับ เราจึงช่วยเธอโดยการเล่นมินิเกมดันกล่อง หลังจากช่วยเธอได้แล้วเนี่ยแม้ว่าจะแก้ปริศนาแล้ว แต่เธอก็ยังออกไปไม่ได้ เราจึงต้องช่วยเธออีกครั้งครับ คราวนี้เธอจำอะไรได้มากขึ้น เธอเล่าว่าคนนั้นเนี่ยคือคนเดียวที่เคยเล่นกับเธอ และเธอคิดว่าเขาเป็นคนที่พิเศษมากๆ แถมเธอยังเล่าถึงพี่สาวที่เธอรัก พี่สาวคนนั้นมักจะยุ่งและไม่มีเวลาให้เธอเลย ไม่นานกล่องปริศนาก็จะปรากฏขึ้นอีกครั้งครับ เธอบอกว่ากล่องเหล่านี้เนี่ยไม่อยากให้เธอออกไป แต่เธออยากจะไปหาคนนั้น เพราะเขาเคยสัญญาว่าจะพาเธอไปใช้ชีวิตที่ดี แม้ว่าเราจะพยายามช่วยเธออีกครั้ง แต่ก็ไม่อาจพาเธอออกไปได้ครับ เหมือนมีบางอย่างเนี่ยที่รั้งเธอเอาไว้ เธอจะบอกกับเราว่างั้นฉันจะรออยู่ตรงนี้นะ ขอให้คุณมีความสุข จากเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ เราเลยไปเล่าเรื่องนี้ให้ซัมโปฟัง เขาเตือนเราว่าอย่าไปสืบสาวราวเรื่องให้มากเลย อาจจะเป็นแค่ภาพหลอนที่เราคิดไปเอง แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมไปตรวจสอบกับเราครับ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย มีเพียงไดอารี่เล่มหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นของเด็กสาวคนนั้น ในไดอารี่เธอเล่าว่าเธอได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสเตฟาน เขาเป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่มาเล่นกับเธอ แทนที่จะไปหาพี่สาวของเธอที่โดดเด่นกว่า ในบันทึกเนี่ยบอกว่าผู้ใหญ่จะพาพี่สาวของเธอไปยังที่ไกลแสนไกล และเธออาจจะไม่ได้เจอกับพี่สาวอีกเลย ทั้งหมดในไดอารี่ก็จะมีแค่เรื่องของสเตฟาน ซึ่งเขาก็ดูน่าจะเอ็นดูซิลินมากเลยเหมือนกัน และสัญญาว่าจะพาเธอออกไปใช้ชีวิตที่กว้างขึ้นและสะดวกสบายครับ ต่อมาหากว่าเราไปยังซิลเวอร์เมนกาดเลสติกโซนนะครับ จะได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งจากการสนทนาเนี่ยทำให้เราทราบว่าเธอคือซิรินที่โตแล้ว เธอจะพูดถึงสเตฟานและบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องทำให้ทุกคนเคารพเธอให้ได้ แต่เธอกลับนึกถึงเรื่องอื่นไม่ออก จะมีเพียงแค่บางสิ่งที่เธอจำได้เท่านั้น เธอบอกว่าสเตฟานเนี่ยเคยพูดกับเธอว่าไม่ต้องทำอะไรแค่รอเฉยๆ เขาจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ และจะช่วยเธอครับ หลังจากนั้นเนี่ยรอบๆตัวของเธอก็จะมีกล่องปริศนาเต็มไปหมด เราจึงตัดสินใจช่วยเธออีกครั้ง หลังจากช่วยเธอได้เนี่ยเธอจะเริ่มจำบางอย่างได้ เธอบอกว่ามีใครบางคนกำลังจับตามองเธอ มีสเตฟานเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย แต่พี่สาวของเธอก็ไม่ได้กลับมา เธอบอกว่าเธอถูกตำหนิ ถูกดูถูก และถูกสาปแช่ง จากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็ตกอยู่ในความมืด เราต้องช่วยเธอไขปริศนาอีกครั้งครับ จนเธอเริ่มจำอดีตได้มากขึ้น หลังจากที่เธอจำได้เนี่ยเธอจะบอกเราว่าช่วยลืมชื่อซิลินไปซะ และถือว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน ก่อนจากกันเธอขอบคุณเราที่ช่วยตามหาความทรงจำด้วย พอจบเรื่องนี้ไปเราก็ได้นำเรื่องนี้นะครับไปปรึกษากับดัน เขาเลยส่งทหารไปช่วยตรวจสอบ แต่สิ่งที่พบมีเพียงแค่จดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายนั้นเนี่ยเป็นของสเตฟานเขียนถึงซีลิน เขาบอกว่าเขาไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนเธอได้ในตอนนี้ ขอให้อดทนไปก่อน และอย่าไว้ใจใครตอนที่เขาไม่อยู่ รวมถึงกล่าวถึงพี่สาวของเธอ แล้วก็บอกว่ารู้สึกผิดที่ยังไม่สามารถหาซิลินล่าได้ และแสดงความเสียใจที่ซิลินล่าหายตัวไปอย่างลึกลับ และจะพยายามช่วยตามหาแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามครับ ต่อมาเนี่ยก็น่าจะเป็นบทสรุปของ quest นี้ครับ หากเราไปยังเอเวอร์วินเทอร์ฮิลเราจะได้พบกับเงาของผู้พิทักษ์หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอถูกทอดทิ้ง ทั้งจากคนที่เธอเชื่อใจ คนใกล้ชิดรวมถึงสเตฟานและใช่ครับเธอคือซีรินนั่นเองเธอบอกว่าเธออยากจะให้เราเป็นพยานคนสุดท้ายให้กับตัวเธอที่ล่องลอยอยู่กลางความโดดเดี่ยวที่ไม่รู้จบเธอขอให้เราช่วยไขปริศนาเมื่อเราทำสำเร็จเนี่ยเธอจะจำทุกอย่างได้ตัวเธอคือซีรินแรนผู้พิทักษ์สูงสุดรุ่นที่เจ็ดของ Belobog เธอได้รับตำแหน่งต่อจากพี่สาวซิลิลล่าที่หายตัวไปโดยมีสเตฟานเป็นผู้ผลักดันเบื้องหลังเธอสงสัยมาตลอดว่าเธอเสียชีวิตได้ยังไงเธอจำได้แค่ว่าตัวเองพลาดเดินเข้ามาในกล่องอาวุธที่เปิดอยู่และสิ้นชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางเสียงเยาะเย้ยคนที่เคารพเธอเธอบอกว่าเธอเคยละอายใจตอนนี้เธอต้องการแค่ความสงบเธอก็เลยขอให้เราช่วยต่อสู้กับเธอและจัดการเธอครับหลังจากการต่อสู้จบลงประโยคสุดท้ายที่เราได้ยินก็คือขอโทษนะคุณสเตฟานฉันไม่ใช่คนที่คุณตามหาเราพบเครื่องประดับของเธอและนำไปให้มัญญาทำให้เราได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าซีลินแลนด์เป็นบุคคลที่นักเรียนประวัติศาสตร์ทุกคนรู้จักดีเธอมีพี่สาวชื่อซีลิล่าที่เคยถูกคาดหวังว่าจะได้เป็นผู้พิทักษ์สูงสุดคนต่อไปแต่วันหนึ่งซีลิล่าเนี่ยก็หายตัวไปอย่างปริศนาสเตฟานก็เลยผลักดันซีลินขึ้นมารับตำแหน่งแทนแต่ความจริงก็คือสเตฟานและพรรคพวกใช้ซีลินเป็นหุ่นเชิดเพื่อควบคุมอำนาจและผลักดันนโยบายกดขี่ชาวเมืองจนชาวเมืองเริ่มไม่พอใจเพราะนโยบายเหล่านั้นมาจากคนใกล้ชิดที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเธอครับและสุดท้ายในปีที่ สิบสี่ ในการดำรงตำแหน่งของเธอเนี่ยกลุ่มต่อต้านและรองกัปตันซิลเวอร์เมนได้วางแผนล้มล้างพวกเธอโดยใช้การฝึกการรบเป็นข้ออ้างในวันฝึกทหารสเตฟานได้หายตัวไปมีเพียงซีลินที่ปรากฏตัวขึ้นขณะที่เธอกำลังสำรวจยุทโธปกรณ์พวกเขาก็ผลักเธอเข้าไปในกล่องอาวุธที่เปิดอยู่และทิ้งกล่องนั้นไว้ที่ทางเหนือสุดของเมืองหลังจากนั้นกลุ่มต่อต้านก็ไล่ล่าสเตฟานแต่ไม่พบเบาะแสใดๆเลยครับนี่ก็คือบทสรุปหลักๆของเรื่องราวของ quest นี้ครับทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไปยังพิพิธภัณฑ์ของเมือง Belobog ในพิพิธภัณฑ์จะมีข้อความเขียนเอาไว้ว่าชีวิตของเธอคือโศกนาฏกรรมธรรมดาที่พลิกผันความไร้เดียงสาของเธอเนี่ยถูกคนชั่วในตำแหน่งหลอกใช้พวกเขายึดอำนาจทั้งหมดและผลักดันนโยบายกดขี่เพื่อตอบสนองความโลภของตัวเองในคืนหิมะอันเงียบงันนะครับเปลวไฟที่สุมไว้ก็ปะทุขึ้นซีลินถูกคนของตัวเองเนี่ยปลิดชีพกลางละครลวงที่ถูกวางแผนไว้แยบยลผู้คนในยุคนั้นต่างดีใจกับการจากไปของทรราชแต่ในอีกร้อยปีต่อมาผู้คนกลับเขียนเรื่องของเธอไว้เป็นบทอาลัยแห่งยุคซีลินแลนด์ผู้ไร้เดียงสาแต่ถ้าหากว่าเรานำหลักฐานทั้งหมดที่เรามีเนี่ยไปให้กับคุณแดนเขาจะเพิ่มบันทึกต่อจากเดิมว่านักเดินทางจากดวงดาวได้ค้นพบเสียงสะท้อนของซีลินที่ยังวนเวียนอยู่ในแฟรกเมนตัมและไม่เคยจางหายเธอได้ช่วยดวงวิญญาณที่เคว้งคว้างให้ได้พบกับความสงบและยุติความอ้างว้างที่ยาวนานของเธอลงหากบนโลกนี้มีเตียงอุ่นๆสำหรับวิญญาณได้พักผ่อนก็ขอให้เธอได้หลับตาลงในครั้งนี้และฝันไปพร้อมกับรอยยิ้มที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิตซึ่งจากเนื้อหาของ quest นะครับเราจะสรุปได้ว่าซีลีนน่าจะโดนหลอกจากชายที่ชื่อสเตฟานครับส่วนพี่สาวของเธอเนี่ยอาจจะโดนลักพาตัวไปหรือว่าโดนนำไปเก็บเพื่อให้ซีลีนที่หัวอ่อนกว่าเนี่ยได้รับตำแหน่งแต่ทั้งนี้นะครับไม่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับผมก็ถือว่าเป็น quest หนึ่งที่มีเรื่องราวน่าติดตามมากครับก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับเอาไว้ผมจะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยมาฝากอีกในภายหลังครับ